อืม หนึ่งตัว เดี๋ยวเอาเครื่องที่เราผัดเมื่อกี้ ราดลงไปครับ นี่ นะ เหยื่อตัวนี้เด็ด ดู เต็มฝ่ามือ อย่างใหญ่อะ
มานะหาทุกอย่างที่กิน มานะกินทุกอย่างที่หา
นี่
เพราะผมคือมานะจัง
โคตรใหญ่อะ
หากินง่ายๆแบบวิถีชาวบ้าน
ผมนึกว่าปลากด ปิดท้ายด้วยนะครับขาดไม่ได้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมานะจังครับวันนี้มาหาตกปลาใบขนุนปลากระทะเหมือนเดิมครับอยู่ท่าเรืออาหมู อยู่ตรงทางเข้านะเดินทางเข้าท่าเรือ เนี่ยข้างศาลานะครับ หมายนี่เพิ่งลองมาตกดู เคยเห็นคนเขานั่งตกไหมเดี๋ยวลองดู อืมไอ้ปาน อืม อืมไอ้ปานแล้ว อืมไอ้ปานแล้ว โดนแล้ว โดนแล้วนี่ ตัวใหญ่ อืมไอ้ปาน อืม อืม หนึ่งตัว อืม อีกหนึ่งตัว หลุด <laughs> อืม หนึ่งตัว อ๋อ อือหือลูกมัน ตัวน้อย อื้อหือ ปลาเลย นี่ไง ตรงเนี้ยโอ้โหหลุด หลุด อื้อหือ เนี่ย ปลาอะไร อืม อืม ลงไวด้วย เนี่ยทุ่นมันกองอะไร อุ้ยปลาเป้า <laughs> ตัวเบลเลอร์เลย เออ ตัวเหลืองเลย แต่น้ำหลังที่นี่ตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่ ว่าแล้วดึงทุ่นวิ่งไปอย่างเงี้ย ตัวใหญ่ด้วยดิใช่ไหม มันเลอะเลย น้ำหลัง
ติดหอยได้ผักนั่นข้าว ทำข้าวจังคืน
อืมไอ้ปาน <laughs> ลูกมัน ลูกมันอีกแล้วเดี๋ยวต้องเจอแม่มัน ว่าแล้วทุนมันนั่น นี่แหละ เฮ้ยปู ลูกมัน ตัวเล็ก
อะไรนะ
คนก็เข้ามาเรื่อย ลูกมัน ครับมาดูผลงานวันนี้ครับตกปลากระทะกับใบขนุนนี่ เดี๋ยวผมแข่งกัน ได้ไซส์ใหญ่สองตัวสามตัว ได้กับข้าวอีกแล้วครับ นี่ ครับเดี๋ยวไปดูที่บ้านครับว่าผมจะเอาปลานี่ไปทำเมนูอะไรครับไปครับ ถัดมาครับวันนี้มาทำเมนูปลาใบขนุนนึ่งซีอิ๊วครับ นี่เดี๋ยวผัดเครื่องก่อนเลยครับ ใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะนิดเดียว ใส่กระเทียมสับลงไปนะครับ ให้หอมนิดนึง นี่ครับเห็ดหอมครับ เห็ดหอมแช่น้ำแล้วมาหั่น ผัดให้เห็ดหอมหอมเลย นี่ทำน้ำราดนะน้ำราดตรงตัวปลาแล้วก็เอาไปนึ่ง นี่ ใส่ขิงซอยลงไปครับ ใส่ผักลงไปเลยตั้งโอต้นหอม หอมเลยครับนี่ ผัดไม่ต้องนานครับผัดแค่พอสะดุ้งสะดุ้งเพราะเราต้องเอาไปราดปลาแล้วก็นึ่งทีนึง แล้วก็ ปรุง รสแล้วครับ ฝาเขียวครับ ซีอิ๊วขาว กะเอาเลย แล้วก็นี่ สีหวานนิดนึงสีสัน แซมตาลนิดนึง ตาลทราย ทำง่ายเมนูเนี้ย แต่เครื่องมันเยอะหน่อย นะ ผงนัวนิดนึง หอมเลยไหม นี่ เติมน้ำนิดนึงครับ เดี๋ยวเวลาเราราดตัวปลามันจะได้นั่น ไม่ต้องเยอะ นี่นิดเดียว เห็นไหม ได้แล้วครับ เดี๋ยวไปราดตัวปลาครับ ครับนี่ปลาใบขนุนที่ผม ทำแล้วนึ่งไว้สักหน่อยแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวเครื่องที่เราผัดเมื่อกี้ ราดลงไปครับ นี่ นะ น้ำมันก็ราดลงไป เมนูนี้ไม่ต้อง นั่นเลยนะกินกับน้ำจิ้มเลยนะ กินแบบนี้เลย เรียบร้อยครับ แล้วก็ปิดฝานึ่งต่อให้สุกครับ เดี๋ยวมาดูอีกทีครับ ครับนี่ ปลาสุกเรียบร้อยเสร็จแล้วครับ นี่ผมเอาพริกโรยไปอีกหน่อยนะสีสัน ดูครับ ไปกินข้าวครับ เอฟ ซี มาครับพี่น้อง เอฟ ซี เรียบร้อยแล้วครับกินข้าวกันครับ นี่ ปลาใบขนุนนึ่งซีอิ๊ว อันนี้ผมทำน้ำจิ้มด้วยนะ แล้วกินอย่างนี้มันก็อร่อยแล้วนะ อยากกินน้ำจิ้มด้วย เนี่ยน้ำมันซดได้เลย อือหือ อร่อยเฉยนี่ราดน้ำลงไป นะ น่ากินไหม เมนูภัตตาคารนะ ดูปลาเนื้อปลา นี่ผมบั้งเอานะ เนี่ย บั้งเป็นอะไรตะข่ายอ่ะ เวลากินง่ายๆน้ำมันได้เข้าเนื้อน้ำซอส กินแบบนี้ก่อนยังไม่ราดน้ำจิ้มครับ ข้าวก็ร้อนนะ ไม่ต้องจิ้มเลยนะ อร่อยเลย ดูเนื้อมันเนี่ย เนื้อขาวๆมีก้าง เหมาะ น้ำซอสเนี่ยราดเข้าไป ชึบนี่ ขิงด้วย เครื่องมันกินได้หมดอ่ะ ชื่นใจ อืม เดี๋ยวจะลองราดน้ำจิ้มดู น้ำจิ้มหน่อยนึง อืม ราดน้ำจิ้มก็อร่อย เหมาะมาก ลองไปทำดูครับแล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะ ผมทำตามที่แบบเคยกินนะ เนื้อปลาก็อร่อย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป หาทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่หาครับ ขอบคุณครับ